ข่าวดีนะครับ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เดือนเมษายนถึงกันยายน หกห้า ตอนนี้ผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขกำลังดูอยู่นะครับ และกำลังพยายามเพื่อพี่น้องอสมกันนะครับ เรามาฟังกันเลยนะครับว่าท่านพูดว่าอย่างไรบ้าง เชิญชมครับ
เอ่อคณะผู้บริหารนะคะ ที่จะดูให้ต่อไปก็คือ เดือนต่อไปเนี่ยอีกหกเดือนใช่ไหมเมษาถึงกันยานะคะค่าเสี่ยง ก็จะหาเงินค่าเสี่ยงภัยให้ให้อสมต่อไปนะคะแต่อสมก็ต้องทำงานให้ด้วยนะเออเราท่านรองนายกบอกว่าเอ๊ะเราเป็นจิตอาสานะเรามาไม่มีใครบังคับเราก็ เออเป็นจิตอาสาทำด้วยความอาสาเต็มใจแต่ได้ก็ดีนะคะอ้าวได้ก็ดีนะคะก็จะพยายามทำให้ได้นะคะก็จะเอ่อทำเรื่องขอต่อไปเมษาถึงกันยานะคะก็ค่าเสี่ยงภัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของวัคซีนเรื่องของการประสานงานผู้ป่วยผบ.ผู้ป่วยนะคะกับรพสตกับพื้นที่อะไรเงี้ยก็จะเป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งที่เราจะเอาไปขอสำนักงบเอาไปบอกเอ่อสำนักนายกรัฐมนตรีเอาไปดีเฟนต์ว่านี่คืองานของเราที่จะต้องทำต่อไปนะคะดิฉันก็ขอแจ้งเรื่องที่สำคัญเท่านี้แล้วก็ฝากในเรื่องของเอ่อเอ่อ โอ พี ดี เอช ไอ นะคะผู้ป่วยที่อยู่บ้านแล้วดิฉันคิดว่าจะมีวิธีการบอกว่าเอ๊ะอยู่บ้านเนี่ยบ้านหลังเล็กๆห้องเดียวเนี่ยผู้ป่วยติดคนเดียวเนี่ยจะอยู่บ้านได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวก็จะซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จะมีวิธีการอยู่แล้วว่า เอาจริงๆนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เรากังวลกันมากเลยอะ เวลาป่วยแล้วเนี่ยยังอยู่บ้านแล้วออกไปซื้อของเนี่ย จริงๆแล้วอสมเนี่ยก็จะถูกชาวบ้านร้องเรียนมาว่าทำไมบ้านนู้นบ้านนี้นะคะ บางทีเนี่ยเอาหลักของการทำงานเลยเนี่ย เราก็ไม่รู้จะไปใช้กฎเราก็ไม่รู้คือคืออันนี้มันเป็นเออจะไปบังคับเขาอย่างไรเหมือนกันเราก็มีหน้าที่เตือนนอกจากเพื่อนบ้านรอบๆบ้านเนี่ยเขาจะเขาจะกดดันกันเอาเองว่าเอ๊ะคุณคุณติดโควิดอย่างนี้คุณออกมาได้อย่างไรอะไรอย่างไรแต่ถ้าทุกคนเนี่ย มีมาตรการสวมหน้ากาก ล้างมือบ่อยๆนะคะตามมาตรการเนี่ย ยู พี เนี่ยแหละนะคะดูแลตัวเองครอบจักรวาลเนี่ย เพราะทุกวันนี้เดินอยู่ตามท้องดื่มมาอยู่ในที่นี้ยังไม่รู้เลยเคสองขีดเนี่ยอ่ะจริงๆยังไม่รู้เลยจริงๆแล้วอ่ะเวลายอดที่บอกว่าวันนี้หูมันขึ้นเท่านู้นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น เอ ที เค แต่แต่ก่อนมันไม่มี เอ ที เค ตรวจได้เองมันไม่รู้หรอกแต่ตอนนี้ทุกคนแยงได้เองหมดไปซื้อมาแยงได้เองหมด มันก็เลยทำให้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 ยอดเนี่ยมันเพิ่มถามว่าวันนี้ วัคซีนสองเข็มสามเข็มแล้วมีเพื่ออะไร ลดการเสียชีวิตให้เกิดการเจ็บป่วยน้อยที่สุด ติด คือแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะดิฉันลงพื้นที่จริงๆมันบางคนมันแทบจะไม่มีอาการเลยอ่ะ ท้ายสุดแล้วเนี่ยเราต้องอยู่กับมันให้ได้แต่เราจะถ้าเราไม่อยากติดชาวบ้านไม่อยากติดคุณก็ต้องดูแลตัวเองแบบ ยู พี ละดูแลตัวเองครอบจักรวาลสวมแมสล้างมือบ่อยๆเอ่อ วัดอุณหภูมิตัวเองก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ประเด็นที่สำคัญที่ติดกันเยอะก็คือล้อมวงรับประทานอาหารเปิดแมส